สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชิ้นนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกคน ลาวพัฒนาของเรารอบที่แล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดมิถุนาถูกแล้ว ไม่ใช่เพลงร้องเพลงบวชนะ มาตัวฟันไม่มานะคะ แต่มาตัวกันนะทุกคน มาตัวกันนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ยี่สิบเอ็ดมิถุนา ไม่ได้ขอลาบวชนะ <laughs> นะคะ อ่า ตัวตามสูตรไม่มาแต่ว่ามาตัวกันนะทุกคน ตัวกันที่แบบเราชอบอะไรประมาณนี้นะคะ มาเริ่มเลย ลาวพัฒนาไปแบบเร็วๆ ฝนจะตกแล้วทางนี้ วิ่งรูดเลยนะคะ วิ่งรูด มาอีกแล้วหนึ่งเก้าพี่น้อง หนึ่งจะมาอีกไหมหนึ่งจะมาอีกไหม ฟันหนึ่งเออ หวยลาวไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด กันจะกันให้นะ กัน กันที่ชอบ นี่แหละ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไร ถ้าใครชอบก็ รูดก็ฟันได้นะคะ อ่า ถ้าใครตาม หวยลาวเราประจำจะรู้เลยว่าวันพฤหัสเราชอบการแบบนี้ การสามตัวนี้นะ อันนี้คือตามสูตรนะคะ นี่หนึ่งกับเก้านะ ตามสูตรนะ ถ้าใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่า ลาวพัฒนานะคะ พรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ